แพลตฟอร์มสินค้าจีนนะคะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยคือก่อนหน้านี้ก็ตีตีไปหลายประเทศแล้วทีนี้ทุกคนก็กังวลว่าพอสินค้าจีนเข้ามาประเทศไทยเนี่ยแล้วก็เงินที่ซื้อทุกอย่างก็จะถูกส่งไปที่จีนภาษีก็ไม่ได้จ่ายให้
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเลย
ก็ต้องมีการตรวจสอบก็ได้กำชับไปที่กรมสรรพากรแล้วแล้วก็แล้วก็กระทรวงดีอีแล้ว
ค่ะ
เพราะตอนนี้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมีสูงมากนะเพราะฉะนั้นเราเองเราเราต้องเตรียมการให้ทันนะครับ
แล้วอย่างนี้เราจะผลักดันยังไงอะคะแนวทางที่เราจะไม่ให้เขามา
มาตีตลาด
แบบ
แน่นอน
ไทยเรา
ตีตลาด
ถ้าเกิดมาทำการค้าเราก็ต้องเสียภาษีที่เรานะครับตรงนี้ต้องยึดหลักกฎหมายเป็นหลักนะครับ
แบบนี้จะต้องดูให้เขาเสียภาษี
แบบ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้วครับตรงนี้
แล้วตอนนี้มีการตรวจสอบ บ้างแบบไปถึงไหนแล้วคะ
มีครับก็สั่งการไปที่ดีอีแล้วก็ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมสรรพากรด้วยครับ ได้มีการพูดคุยกันตลอดเรื่องนี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญ
แต่บางทีเหมือน
นะครับ แล้วเรื่องอย่างเช่นเรื่องแวตที่บอก
ค่ะ
พันห้าร้อยบาทก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่า เอส เอ็ม อี เราเป็นเราเราเป็นภาคส่วนที่เปราะบาง นะครับเราเองเราต้องช่วย protect นะครับ
แล้วถ้าเผื่อแบบมีการทุจริตหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเราจะเข้ม
คำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วครับว่ารัฐบาลนี้ไม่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 มีการพูดถึงเรื่องนี้เลย นะครับถ้ามีการพิสูจน์ทราบได้แต่เราต้องให้ความความความเป็นธรรมกับราชการด้วยนะแต่ถ้าจะพิสูจน์ได้ก็ต้องดำเนินการกฎหมายอย่างเด็ดขาดครับ